ครับ อย่างที่ ครับผม อย่างที่ผมสัญญาไว้ใต้คอมเมนต์ของช่อง ที่ผมไปทำคลิป เขาเรียกว่าคลิปอะไรนะ คลิป ไม่ใช่คลิปนะ คลิปอะไรนะครับผม อ๋อ คลิป ไต่แหละพร้อมลุยเข้าไดมอนด์นะ ไอคลิปนั่นแหละ คือคลิปเดียวที่ผม ทำแล้วไม่มีคนดู ยอครับ วันนี้ไหนๆผมก็คอมเมนต์บอกไปแล้วว่า วันนี้เราจะมาทำ5พฤติกรรม ก็มากันเลย 5 พฤติกรรมที่คุณไม่ควรทำนะครับ ฮูเยฮูเยฮูเยฮู พฤติกรรมแรก คือ ใน Star Guardian Map ปราสาทบุปผานะครับง่ายๆ Star Deal คุณจะเกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้3คน คุณต้องเตรียมกับเพื่อนไว้ก่อนนะว่าคุณจะเล่นอะไรกัน สมมุติว่าอ่ะไอ้นี่ เล่น บุกนะ สมมุติว่าบุก โอ้ย เปลี่ยนสีกูมาอีก โอ้ เกลียดตรงนี้แหละ เปลี่ยนที่เขียนดีกว่า โอ้ย โอเค เขียนไปบุก บุก ส่วนเราตีป้อม ไม่ใช่ ส่วนเรา กันป้อมนะครับผม กัน กัน ส่วนในคนนี้ไป บุกกันป้อมแล้ว ไปคุมเลนอีกเลนหนึ่งนะ กันเหมือนกัน ก็คือกันป้อมอีกอันหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีเลนอยู่2อันนี้ มันจะโผล่มา2เลน แล้วส่วนบุกเนี่ย มันต้องเดินไปตีบอสนะครับผม พฤติกรรมแรกที่ห้ามทำคือ ห้ามไป2คนนะ ห้ามไปตี2คน เพราะเลนนี้ กับเลนนี้จะถูก ทิ้ง ไปนะฮะ ถ้าคุณทิ้งไปสักเลนใดเลนหนึ่ง ทีมก็จะแพ้ไป นี่คือพฤติกรรมแรกที่ห้ามทำนะครับผม แป๊บนึง ลบออกก่อน แป๊บนึงนะ แล้วก็อีกอย่างนะฮะ คือ ห้ามบุกไป2คนนะ สมมุติว่าไอคนที่บุกไปแล้ว นี่ บุกวี่ บุกไปแล้ว ไอ้นี่เห็นเพื่อนบุก เห็นเพื่อนบุกนะ บุกตามไปเลยนี่ บุกตามไป เพราะอย่างนั้นก็ออกมาทะเลาะกันวูวีวูวีวูวีว่าตามเราทำไมแล้วแพ้เลยแพ้เลยนะ คือวิธีที่จะง่ายที่สุดนะครับผม วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่อยากบุกทั้งคู่นะ อ่ะ สมมุติคนบุกไปก่อนเลยคนแรก พอกลับมาที่เดิมปุ๊บ พอกลับมาที่เดิม ไอ้นี่ก็บุกไป แล้วก็กลับมา ใช่ไหม ประมาณนี้แหละครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ฝ่ายบุกเนี่ย ต้องมาตีบอสนะ ให้ตายแล้วก็เอาเวล เพื่อบุกไปฝั่งตรงข้ามต่อ โอเคนะ และแนะนำนะ เวล4เท่านั้นนะ ถึงจะไปได้ ไม่ใช่ว่าเวล1แล้วแม่งวิ่งไปเลย เวล2ก็วิ่งไปเลย ไม่ใช่นะ เวล3หรือเวล4ก่อนนะฮะ โอเค คลิปเรามีสาระหน่อยๆ แต่เป็นสาระเกี่ยวกับพวกนี้ โอเค พฤติกรรมที่2เสร็จไปแล้วก็คือพฤติกรรมแย่งกันบุกนะ พฤติกรรมที่3 พฤติกรรมที่3คือแมปบุปผาเนี่ย เขาก็สามารถโดดกลับมาได้ใช่ไหม มันก็เป็นเหมือนกันแหละ ก็ทุกทีมมันก็โดดมาหากันได้ แต่ถ้ามันโดดมาปุ๊บ โดดมาอย่างนี้ ทุกคนไม่จำเป็นที่ต้องไปช่วยเพื่อนนะฮะ ไปแค่2คนแบบเพื่อนกำลังอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตัวร้ายอยู่ตรงนี้ มาไฟกันสู้กัน ตรงนี้นะฮะ สู้กัน ไอ้ฝ่ายกันเนี่ยก็ไปหานะ ไปหา ไอ้นี่ก็ไปหาด้วย เลน2เลนเนาะ มันเดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ เข้าป้อมแตกครับ ผมแนะนำนะ ไปกันแค่2คนพอ เพราะ ถ้าเป็นด่านเนี้ย ไปกันไม่ต้องหมดนะฮะ ไม่ต้องหมด ห้ามหมดเลย ถ้าหมดเมื่อไหร่ คุณแตก อาจจะแพ้ได้ แล้วก็ฝ่ายบุกนะ ถ้า พฤติกรรมที่3เสร็จแล้ว พฤติกรรมที่4ถ้าคุณตีบอสเสร็จแล้วเนี่ย ใช่ไหม คุณก็ต้องบุกตามที่ผมเคยบอกไป พอคุณบุกไปเนี่ย บุกไปปุ๊บ ศัตรูอยู่นี่ ศัตรูอยู่นี่ กำลังกันเลนอยู่ ศัตรูอยู่นี่ กำลังกันเลนอยู่ ศัตรูอยู่อีกตัวหนึ่งกำลังตีบอสอยู่ นี่คือคุณที่บุกเข้าไปแล้ว คุณห้าม คุณจะไปบุก คุณห้ามเข้าไปบุกกับไอตัวนี้เลยนะ ห้ามไปบุกคนตีบอสนะ ให้บุกตัวนี้ก็ได้ ให้บุกตัวนี้ก็ได้ ถ้าเอาดีๆคือห้ามบุกตอนที่ creep มันยังไม่มา ถ้า creep มาตึมแล้วแบบเนี้ย มาตึมแบบอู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 โอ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 คุณถึงจะไป headshot มันได้นะ ถ้าตรงไหนไม่มี creep เลยไม่มีเลย ถ้าคุณไป headshot มันก็ไร้ประโยชน์ครับ แถมถ้าไป headshot ไอ้เจ้าตัวเนี้ย บอสมันก็ตีคุณตายฮะ ผมแนะนำนะ พฤติกรรมที่ห้ามทำคือ ห้ามไป คุณห้ามฆ่ามั่วนะ ให้ฆ่าเฉพาะคนที่กำลังลำบากในการเคลียร์เลน แป๊บนึงนะ ขอลบก่อน แบบลำบากในการเคลียร์เลนที่ผมหมายถึงเนี่ย คืออย่างนี้ฮะ คือแบบมีเยอะ มีเยอะ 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 เพราะว่าเขาต้องมา เพราะว่าสมมุตินะ ฝั่งตรงข้ามก็มี ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีแบบนี้ แล้วไม่มีใครมาเคลียร์ เสือกไปตีบอสกันอยู่สองคน แบบข้อสอง แบบข้อแรกนะฮะ คุณก็จะต้องไปดูสมมุตินะ แล้วก็ไม่ได้ดูฝั่งนี้ นี่คือพฤติกรรมที่อาจจะมีกันเยอะนะ พอคุณมาดูปุ๊บ คุณก็ headshot ไป แต่ฝั่งเนี้ยมันเยอะไปเรื่อยๆ เยอะไปเรื่อยๆ เยอะไปเรื่อยๆ เยอะ โอ้โห ขอโทษนะครับ เยอะไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าป้อมนะฮะ เป็นอย่างเงี้ย ผมเลยไม่แนะนำให้ทิ้งเลนนะฮะ ทิ้งเลนแล้วให้เพื่อนตีคนเดียวไม่งั้นอาจจะแพ้ได้ แล้วก็ห้ามฆ่ามั่วด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลบนานหน่อย โอเคฮะ โอเคครับ โอเคครับ แบบจำลองผมน่าจะเข้าใจง่ายมากนะ อาจจะไม่เข้าใจเลย แล้วพฤติกรรมที่ห้าเนี่ย คือพฤติกรรมที่ผมเกลียดมากที่สุดเลยครับ คือพฤติกรรมอะไรรู้ไหม พฤติกรรมนี้เจอเยอะจริงๆ แบบ กูต้องเอ๋อเลยอะ คือมันแบ่งกันแค่กันหนึ่งคน ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นแบบ บุกคู่ แต่ให้กันอยู่คนเดียว แล้วแบบ คือที่มันคิดอยู่ในสมอง คือให้ creep เนี่ยมาหามันจึ๊บหามันเสร็จปุ๊บ creep มาหามัน รวมกันสองเลน แล้วก็ headshot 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 ไปเรื่อยๆ แต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดไงถ้าง่ายที่สุดเลยอ่ะ คือต้องแบ่งกันกันสองคนนะกัน กันให้หมด กันสองคนไปเลย ส่วนบุกก็เอาบุกแค่คนเดียว กัน เพราะอย่างนั้น คนกันหนึ่งคน มายืนตรงนี้ ให้ creep มา creep มา creep มา แล้วก็ headshot ส่วนคนกันก็อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็พอ creep มา creep มา creep มาก็ headshot แบบนี้จะง่ายสุดแล้วครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนหาเหวอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามีคนมาตัดอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้นะ แนะนำเลยนะ5พฤติกรรมที่ไม่ควรทำในนี้ แล้วก็ผสมกับควรทำด้วยวิธีแก้ด้วยนะ แล้วก็ ผมตอนนี้ก็กำลังวาดกับ ผมตอนนี้ก็ เจอรูปแบบนี้มาเยอะก็เลยจะมาบอกให้ทุกคนรู้นะว่า ต้องทำแบบไหนถึงจะถูกนะฮะ คือแบบอ่ะกันบุกคือแบบ แล้วก็แนะนำตัวด้วยนะฮะ ก็ถ้าเป็นบุกใช่ไหมก็โทรินะโทริกับเดจีวินเนอร์อะไรนั่นน่ะ ดีเจวินเนอร์ โทริ ดีเจวินเนอร์ ดี เจวินเนอร์นะเจวินเนอร์ดีเจแล้วกัน ส่วนตัวกันที่ผมแนะนำเนี่ย ก็ดีเจวินเนอร์เหมือนกันฮะ เล่นได้ดีมาก เปลี่ยนสีกูอีกแล้ว ดีเจวินเนอร์เหมือนกันนะฮะดีเจวินเนอร์ แล้วก็ ถ้าเป็น ตัวกันป้อมอีกตัวหนึ่งก็ ตัว carry ทั้งหลายอย่างฮารี นะ ฮารีไม่ก็ดีเจวินเนอร์แต่ต้องใช้ไอตัว ทอร์นาโดคาราเมลนะฮะผมถ้าตัวทอร์นาโดคาราเมลจะโกงมาก แล้วก็ถ้าคนเล่น support ได้เก่งๆมากเก่งแบบ ก็เล่นตัวโดมีอะไรนั่นแหละฮะ เล่นโดมีอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เล่น ยูมีกับอะไรสักอย่าง แล้วก็ไอตัวต้นไม้ฮะ ที่ผมเคยอัดไปครั้งแรกไอตัวต้นไม้ที่ผมบอกว่าอยากได้อันนั้นแหละครับ อ๋อก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การเล่นเกมนี้นะ แค่แนะนำนะผม ใครจะเล่นแบบไหนก็ตามใจนะแต่ต้องห้ามแบบว่า ทำเกินเหตุแบบนั้นนะ ดูกันว่า วันอื่นจะเป็นเกมอะไร กุ๊ดบายครับผม